ครับรายได้ที่ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของผมเนี่ยนะครับก็คือในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับในช่วงกลางปีก็ขายได้เงินหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับถือว่าเป็นรายได้สูงสุดเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ถือว่าราคาต้นหอมนี่ถือว่าบูมที่สุดเท่าที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับ ครับผมนายสุนทรสุราชวงศ์ครับเกษตรกรบ้านดงทรายทองตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับตอนนี้ก็เฮ็ดสวนครับทุกอย่างแหละครับที่เป็นเกษตรรายได้หลักๆก็คือทำสวนครับโดยเฉพาะสวนหอมล่ะครับตามคือจังที่เห็นนี่แหละครับถือว่าเป็นรายได้หลักของหมู่บ้านหรือว่าของตัวเกษตรกรเองครับ เราก็แรกเริ่มเลยเราก็ เตรียมดินครับไถเตรียมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกครับเป็นพวกขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้ไก่แกบนะครับมาเตรียมใส่ดินผสมคลุกเข้ากับดินแล้วก็ไถกบเตรียมดินไว้นะครับไถกบอยู่รอบรอบสองรอบเราก็จังนำหัวพันธุ์นี่นะครับที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยมาปลูกนะครับนำมาปลูกประมาณจักสิบมื้อเราก็ใส่ปุ๋ยรอบนึงอีกสิบมื้อก็ใส่รอบนึงนะครับอีกสิบมื้อก็ใส่รอบนึงถัดกันไปประมาณนี้นะครับก็สามสิบห้าวันโดยประมาณก็ได้เก็บเกี่ยวครับ บ้านเฮาเอิ้นพันธุ์ลับแลครับเพราะว่าสั่งต้นพันธุ์มาจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พันธุ์ลับแลสายพันธุ์ลับแลนี่มันสิถูกถือกับสภาพอากาศของหมู่บ้านเฮาของพื้นที่ทางนี้จังซี่นะครับ ถ้าเราไปสั่งมาจากทางอื่นสภาพอากาศมันก็บ่เข้ากันบ่ถูกกันมันก็เฮ็ดให้ต้นหอมนี่เป็นโรคเป็นหยังไปแล้วก็บางเทื่อบางทีเป็นโรคแรงๆก็ถึงขั้นว่าบ่ได้ขายเลยจักต้นจังซี้ก็มีจังคันมันได้ลงลุกลามแล้วเอาบ่ฟังจังซี้ คือต้องได้ไถถิ่มทั้งหมดเลยที่เราลงทุนไปเป็น สามสี่ไร่ต่อแสนสองแสนนี่ก็คือเป็นบางครั้งครับแต่ว่าก็ถือว่าส่วนน้อยซึ่งส่วนมากแล้วมันก็ได้ผลนะครับส่วนมากก็ได้ผลแต่มีส่วนน้อยที่มันได้ถิ่มคือถ้ามันได้ลงแล้วมันเอาบ่ฟังเลยเด้มันเอาบ่อยู่เลยเด้ถ้าปล่อยลุกลามนี่คือพึบๆๆ สองสามมื้อนี่คือเหลืองพึบไปเลยบ่สามารถที่สิถอนขายได้เลยจังซี้นะ ครับสำหรับการเก็บเกี่ยวหรือว่าการขายเนี่ยนะครับเราขายกันเป็นแบบเหมานะครับเหมาให้พ่อค้าคนกลางเป็นคนในพื้นที่เราแหน่ มาจากต่างจังหวัดแหน่มาจากกรุงเทพแหน่นะครับหลายๆที่เพิ่นก็มารับเหมาแล้วเพิ่นก็ ขนส่งเข้าตลาดนะครับบ่ว่าสิเป็นในจังหวัดหรือว่าส่งไปทางกรุงเทพทางภาคกลางจังซี้ก็หลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับราคาแต่ละช่วงๆนั่นแหละครับที่ที่มาตีราคาเหมากันนะครับก็คือกะโดยสายตาเลยว่าแปลงนี้มันสิได้ประมาณเท่านั้นเท่านี้กิโลแล้วก็ราคาในช่วงนี้ก็ราคาประมาณนี้แล้วก็เอามาบวกลบคูณหารกันสิเป็นเงินเท่าใดเราก็ตกลงกันแบบสัญญาปากเปล่าไปเลย นะครับซื้อขายกันปากเปล่าไปเลยครับรายได้ เอ่อที่ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของผมเนี่ยนะครับก็คือในช่วงของ ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงกลางปีก็ขายได้เงินหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ ถือว่าเป็นรายได้สูงสุดเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ถือว่าราคาต้นหอมนี่ ถือว่าบูมที่สุดเท่าที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับ ขึ้นไปถึงกิโลละสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับโดยภาพรวมแล้วมันก็ยังถือว่าอยู่ได้ครับอยู่ได้ ครับก็อยากจะฝากไปหาพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้ยินผมเว้าแล้วคิดจะเฮ็ดอยากให้คำแนะนำว่าให้เขามาศึกษามาเรียนรู้เบิ่งก่อนนะครับบ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดแล้วเราสิได้เลยก็บ่แม่นนะครับบางคันบางคนมาเห็นคนในบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้เงินเพิ่นมีเงินมีทองซื้อรถซื้อลาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือ บางคนมาเห็นแล้วคิดอยากเฮ็ดคือเพิ่นไปกู้หนี้ยืมสินเขามามาเฮ็ดแล้วบางคนก็ขาดทุนก็มีนะครับขาดทุนก็หลายนะครับยืมเงินเพิ่นมาหรือเอาเงินมาลงทุน สามแสน สี่แสน ห้าแสนกลับบ้านมือเปล่าเงิน สี่แสน ห้าแสนลุบไปนำต้นหอมหมดจั่งซี้ก็มีคือกันนะครับเป็นบางคนมันต้องเข้ามาเรียนรู้มาศึกษามาเรียนรู้ซะก่อนว่าคนในหมู่บ้านนี่ในชุมชนนี่เพิ่นเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับเราก็ต้องมาศึกษามาถามไถ่มาเรียนรู้เบิ่งนะครับแล้วเราก็จั่งนำมานำความรู้ มานำทักษะที่เพิ่นเฮ็ดนี่กลับไปใช้อยู่บ้านเรา
ใหญ่ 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 เพราะใช้แพนต้าโกรตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด มีสารอาหารที่พืชต้องการทำให้พืชของคุณ ใหญ่ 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 สนใจหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตเวิลด์.